ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็ขอพบกบรรดาท่านพุทธบริษัทในเรื่องของพระมหาชนกต่อในตอนที่แล้วมายับยั้งเอาตอนที่พระนางจันเทวีน่าสาัยทนอาจารย์ใหญ่มาพักอยู่ในบ้านของท่าน ความจริงที่มาได้ก็ต้องอาศัยอำนาจเขาไปอินช่วยท่านช่วยนำมาแล้วก็ช่วยนำอาจารย์คนนี้ให้มาพบเพราะว่าอาจารย์คนนี้เป็นคนดีมีความรักพรนนางเหมือนกันน้องและก็เป็นคนซื่อสัตย์สุจริตต่อมาเมื่อพรนนางคลอดพระราชโอรส มีรูปร่างงามลักษณะดีผิวพรรณผ่องใสพระน,นางจะให้นามบทวา่ามหาชนกชื่อเดียวกับพระเจ้าปู่แต่แต่ว่าอย่าลืมนะความจริงพระน,นางยังเป็นสาวเพิ่งจะมีพระราชอรสคือมีลูกชายคนเดียวดีไม่ดีถ้าไปอยู่กับคนอื่น เจ้าของบ้านก็จะเกิดทวงบุญคุณสถาบันาให้เป็นพัญญาเสียก็ยังได้แต่ถ้าว่าอาจารย์ใหญ่คนนี้เป็นคนดีมีศีลมีธรรมประกาศจมบรรดาประชาชนและลูกศิทั้งหลายว่าหญิงคนนี้คือน้องสาวของฉันและก็ให้โยูอย่างประเภทน้องสาวจริงๆจ,จัดว่าเป็นบนหนัก เจนพระมหาชนกมาตอบโตใหญ่ขึ้นมาเวลาที่ไปเล่นกับพวกเด็กๆถูกพวกเด็กๆกรังแกท่านก็สู้นิสัยพระโพธิสัตว์นี่ไม่ว่าเกิดชาติไหนเป็นนักสู้ทุกชาติบรรดาเด็กทั้งหลายเหล่านั้นสู้ไม่ได้ ก็วิ่งไปบอกพ่อบอกแม่ว่าถูกเจ้าเด็กไม่มีพ่อทำร้ายเอานี่บรรดาท่านหลายฟังและกระโปรดรับทราบว่าพระพุทธเจ้าคนปรารถนาพุทธภูมิในขั้นปรมัทบธรรมีจะมีทั้งกำลังกายมีทั้งกำลังใจมีทั้งกำลังปัญญาพรอบสั่งสมบุญบารมีมามาก เป็นอันว่าเมื่อเด็กทั้งหลายไปฟ้องพ่อฟ้องแม่แบบนั้นเมื่อเด็กๆพูดกันบ่อยๆว่าไอ้เจ้านี้เป็นลูกไม่มีพ่อท่านมหาชนก,ก็สงสัยวันหนึ่งไน้มีโอกาสจะได้ถามพระมารดาว่าคุณแม่จา๋าใครเป็นพ่อฉันสำหรับพระมารดาก็บอกว่าก็ท่านอาจารย์นั่นแหะลูกเป็นวินดาของเจ้า ครั้งแรกพระมหาชนกก็เชื่อแต่เมื่อไปประกาศกับบรรดาเด็กแทนหลายว่าเอ็งบอกว่าข้าไม่มีพ่อเนี่ยมีมันจริงที่ไหนก็ท่านอาจารย์ใหญ่ที่พวกเอง็งพ่อแม่เขาพวกเอ็งเป็นโลสิทธิ์เป็นพ่อของข้านี่ทําไมเอ็งยังว่าข้าไม่มีพ่อแต่ว่าเจ้าเด็กๆพวกนั้นมันก็ยืนยันเพราะเอ็งนะไม่มีพ่อ อาจารย์ใหญ่ไม่ยช่พอเองเมื่อถูกยืนยันบ่อยๆแบบนี้เข้าท่านก็สงสัยจึงคิดว่าดีไม่ดีมารดาของเรานี้อาจจะปกปิดเราคนไดถ้าอย่างนั้นเราจะต้องพยายามถามความจริงจากมันดาให้ได้วันหนึ่งพระมหาชนกคิดอุบายขึ้นมาได้จึงไปหามันดา วันนั้นในท่างกล่าวว่าวันหนึ่งในขณะที่กําลังกินนมอยู่ท่านคิดจะมันได้นะว่าจะต้องถามมารดาให้ได้ว่าใครเป็นพ่อกันแน่ในบาลีท่านกล่าวว่าในในวันหนึ่งขณะที่กําลังกินนมอยู่พระมหาชนกได้ถามมารดาว่าแม่จ๋า ขอให้แม่บอกความจริงกับฉันเถิดว่าใครเป็นพ่อฉันมัณดาก็ตอบว่าก็ท่านอาจารย์ยงไงล่ะลูกอาจารย์นั่นแหละเป็นพ่อของเจ้านี่ดีเนี่ยไปยืนยันว่าอาจารย์เป็นพ่อถ้าไปอาจารย์สมัยนี้ดีไม่ดีก็เหมาเอาซะเลยเนะ่ไมันใช่เหมาในฐานะเป็นพ่อเหมาฐานะเป็นสามีของแม่ไปซะเลยก็ยังได้ หน้าตาก็สวยเพราะว่าเป็นกษัตริย์นี่นะคนไม่มีบุญญาธิการจะเป็นพระบรมราชนีนี่มันเป็นยากแต่ถ้าว่าพระมหาชนกไม่เชื่อที่บอกว่าอาจารย์เป็นพ่อเนี่ยอขาหัมมหาชนกไม่เชื่อที่ได้ถามท่านแมว่วาถ้าหากว่าท่านอาจารย์ใหญ่เป็นพ่อ แล้วคุณแม่ทำไมให้ฉันเรียกคุณพอ่อวันลงล่ะไอตอนนี้แม่ชักยุงท่านแม่ก็เลยเบี่ยงบ่ายไปบอกว่าก็ถ้าอาจารย์ใหญ่ท่านต้องการให้เรียกอย่างนั้นท่านไม่ให้เรียกพอ่อให้เรียกวันลงแม่ก็เลยบอกให้ลูกเรียกวันลงท่านมหาชนกชักสงสัยว่าแม่ในออมแอมเส็จแล้ว น่ากลัวจะมาลงนี่ไม่ใช่พ่อพ่อไม่ใช่ลงเจีงได้ยื่นคำขาดตัดสินใจว่าจะเอาความจริงให้ได้เจึงได้บอกกับคุณแม่บอกว่าถ้าแม่ไม่บอกความจริงฉันจะพยายามกัดหัวนมแม่ขาดเดี๋ยวนี้แหละเมื่อพูดแล้วก็พยายามเน้นฟันให้กระชั้นเข้าไปทำท่าไม่แยกกัด แต่กัดจริงๆแต่ว่ากัดไม่แรงนะักบอกกับแม่บอกว่าถ้าแม่ไม่บอกก็ดีจะกัดให้ขาดเลยคุณแม่เห็นท่าไม่เป็นเรื่องคิดว่าลูกเรานี่เป็นคนฉลาดไม่ใช่คนโง่เวลานี้มันเป็นเวลาถึงเวลาแล้วที่ควรจะบอกความจริงที่นี่กล่าวว่าลูก อย่าอย่ากัดแรงๆนะแม่เจ็บแม่จะบอกความจริงให้เจ้ารู้เพราะว่าไปตอนก่อนนะที่แม่ไม่บอกก็เพราะว่าเจ้าในเป็นเด็กยังเป็นเด็กเล็กมากยังไม่รู้ที่ในบอกให้เรียกท่านอาจารย์พวกบอกว่าอาจารย์นั่นนะเป็นพ่อแต่ความจริงอาจารย์ไม่ใช่พ่อหรอกนะพ่อของเจ้าจริงๆนะี่เป็นพระมหากษัตริย์ ปกครองเมืองมิถิลานครแต่ว่าพ่อของเจ้าชื่อว่าอริธ h เป็นพระราชาทพระนามอริท h เรียกว่าอ,อริธาชนกออกไปชนช้างกับมหาปร,ราชซึ่งเป็นน้องชายเข้ามาแย่งชิงสมบัติพ่อของเจ้าสูาไ้ไม่ได้ได้ตายเป็นในที่รบคือตายเป็นคอช้าง เวลานั้นแม่กำลังตั้งท้องเจ้าอยู่จึงพาเจ้าหนีกนสสัสัตย์กษศสัตสย์เสพเนจรมาสายอยู่กับท่านจานที่นี่เป็นอันว่าเมื่อพระมหายนกทราคบความจรจิงจากพระเจ้าแม่แล้วนับตั้งแต่เวลานั้นเป็นต้นมา พระมาหาชนกมาจะถูกเจ้าพวกเด็กๆก,กล่าวหาว่าเป็นลูกไม่มีพ่อก็ไม่มีความโกรธเคืองเพาทราบแล้วว่าพ่อคือใครพยายามเล่าเรียนนังสือวิทยาการทุกต่างทุกทุกอย่างทุกประเภทเพราะต้องการที่จะกลับไปเอาสมบัติคืนมาให้จงได้ที่คนดีเขาทำกันอย่างนี้นะ คนที่เขาอยากจะครองบ้านครองเมืองแล้วก็ต้องการให้มนตรีประชาราชที่อยู่นอำนาจในการปกครองให้เป็นสุขเขาก็เร่งรัดในการศึกษาวิทยาการต่างๆให้จบมีความเข้าใจมีความชำนาญจะได้มีความฉลฉลาดในการปกครองบ้านปกครองเมืองซึ่งไม่เหมือนกับคนสมัยนี้แต่ว่าคนสมัยนี้ก็ไม่ใช่ทุกคน บางพวกอยากจะครองเมืองแต่ไม่อยากจะเรียนให้มันจบหาทางเดินขบวนกับสมบังงยุยางจะแขงแสยุกให้รำทำให้รัวบ้านเมืองมีอิสรภาพมีความสุขแต่ก็ยุให้แตกแยกแตกร้าวซึ่งกันและกันสไตรนนเดินขบวนที่นี่ทำอะไรต่ออะไรทุกอย่าง ด้วยคนแตกสามคัคคีคนประเภทนี้เขาไม่เรียก,ยกว่าคนดีเขาเรียกว่าคนจังไรแต่ว่าใครจะเห็นว่ายังไงก็ช่างต่างกับเด็กโบราณเด็กโบราณอย่างพระมหาชนกกกำลังกินนมแม่อยู่เนี่เขาไม่โตมากเพราะแม่บอกเท่านั้นาตัวเองเคยเป็นลูกกษัตริย์ แทนที่จะมีมานะขัติยะมานะถือตัวถือตนว่าตนเป็นลูกคนชั้นสูงกลับทมตนบรรดาเพื่อนในการจันดาจะว่าไอ้ลูกไม่มีพ่อลแล้วอะรก็ตากก็เลยทำเฉยคิดว่าพ่อเรามีแต่เขาเข้าใจว่าเราไม่มีพ่อก็ช่างเขาเขาจะว่ายังไงก็ช่างตั้งหน้าตั้งเรียนตั้งตาเรียนศึกษาวิทยาการ จกระทั่งอายุได้สิปีพระมหายนกก็เรียนศิลปศาสตร์วิชาการต่างสิบประการจบหมดเป็นอนุเรียนจบเร็วกัมมันดาเทธียานุสิทธิ์ทั้งหลายและมีความคล่อง,คองแคล่วเก่งทุกอย่างทั้งวิชาการรบวิชาการปกครองการครังการ,การ,กรเกษตรอะไรต่ออะไรสิบอย่างไม่เรียนหมดจบ เมื่อจบแล้วก็ยังไม่พอบรรดาท่านอาจารย์เลยให้เป็นอาจารย์สอนคนอื่นเพราะว่าจบจริงๆมีความเข้าใจจริงๆมีความเฉลียวฉลาดแม้แต่การรบเวลาซ้อมรบก,กันนี่บางทีสามสี่คนผลัดก็ยังยังทรงตัวได้เพื่อนยังสู่ไม่ได้ ท่านกล่าวต่อไป,ไปว่าเวลานั้นผิวพรรณเขาท่านสวยมากเป็นคนสวยผ่องใสเปรียบเหมือนทองคําความคิดที่จะเอาสมบัติของพ่อมันก็คืนก็มันกเกิดขึ้นมาเพราะตัวเองก็สวย,คว,ย,ค,วยความฉลายก็ฉลายความสมายก็มากเพียงแค่อายุสิบหกปีนะ วันหนึ่งท่านจริงเข้าไปถามพระมารดาว่าพระเจ้าแม่อยากจะทราบว่าพระเจ้าแม่จากเมืองมานี่มาแต่ตัวหรือมีสมบัติอะไรติดตัวมาบ้างพระมารดาจึงได้ถามว่าลูกถามแม่เพื่อประโยชน์อะไรท่านพระมหายนก,ก็ได้กราบทูลพระแม่เจ้าว่าเพราะว่าลูกต้องการจะเอาไปทําทุน ได้พยายามจะแก้เอาสมบัติกลับคืนมาให้ได้พระมันดาจะเนี่ยกล่าวว่าที่แม่มาเนี่ยแม่ได้ของมาสามอย่างคือแก้วมาสามดวงคือเป็นแก้ววิเชียนดวงหนึ่งแก้วมันีดวงหนึ่งและแก้วมุกดดยดวงหนึ่งรวมเป็นแก้ว t ั t สามดวงด้วยกันแก้วสามดวงที้มีราคามากหากว่าเจ้าจะไปขาย ก็จะได้เงินเป็นจำนวนมากพอที่จะทำทุนสำหรับเอาราชสมบัติของพ่อเจ้ากลับคืนมาได้สำหรับมหารพระมหาชันก,ก็ตอบพระมารดาว่าลูกต้องการจะเอาสักเพียงสักครึ่งเดียวพระเจ้าแม่เพื่อไปทำทุนไปทำการค้าขายยางสวรรค์มจะได้รวบรวมเงินทองและของ รวบรวมเงินทองและผู้คนเพื่อจะชิงเอาสมบัติของพระราชวิดากลับคืนมาให้ได้พระเจ้าแม่ก็ทรงทัดทานพระเจ้าอย่าไปค้าไปขายเลยลูกเอาแก้วสามดวงนี่แหละไปขายขายแล้วมันจะมีเงินมากนับเป็นหมืน่นหมื่นล้าน แล้วก็ทุนนั้นนี่แหละส่องสมผู้คนเท่าแล้วแล้วก็จะมีกำลังหากำลังรบได้พอพอที่จะทำการรบได้หาะว่าเจ้าไปค้าขายไปไกลนะี้ยแม่หแม่เป็นห่วงเจ้าพระมหายนกจึงกราบทูลพระแม่เจ้าว่าท่านเองเนะี่ยท่านไม่อยากจะทำอย่างนั้น ต้องการจะค้าขายเพราะอย่างน้อยที่สุดก็ย้ฝึกกำลังกายกำลังปัญญาของตนเสียก่อนอยู่อยู่เพียงแค่เรียนจบยังไม่มีประสบการณ์ในการฝึกงานและยังไม่มีประสบการณ์ในการทำมาหากินยังไม่มีความฉลาดพอการค้านี่ต้องใช้สมองมากถ้าค้าไม่เป็นก็ขาดทุน ถ้ามีความฉลาดมากก็มีกำไรในการปกครองบ้านเมืองไม่ใช่เป็นของง่ายเป็นของที่มีความลำบากต้องมีความฉลาดรู้เท่าทันสภารันท่องปวงเกินมีสมองทางกิเหการเสมอการฝึกปกครองเมืองก็ต้องฝึกจากการค้าเมื่อให้เหตุผลอย่างนี้พระมารดาจึงได้ยอมและหยิบเงินมาให้ นำเงินมาให้แทนที่ให้แก้วเพราะเงินท่านก็มีมามากท่านพระมหายชนกจึงได้จัดก,การซื้อของเตรียมการค้าขายจัดสำเภาเตรียมไว้นะนะเพื่อจะไปสวรรณภูมิเวลาที่จะไปก็ไปร่วมกับบรรดาพ่อค้ามากหน้ามากหน้าหลายตาด้วยกันนี่มาตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน นังสือเล่มนี้ที่เอามาเป็นต้นฉบับในการเล่าสู่กันฟังก็ปรากฏประพบเรื่องราวของพระบาลีตอนที่มีความสำคัญหนังสือเล่มนี้ไม่ใส่ลงไปสิแม่น่าหนักใจอยากจะขอร้องบรรดานักปราชญ์ทั้งหลาย ถ้าจะทำอะไรแล้วก็บาลีมีอย่างไงก็ควรจะแปลลงไปให้มันครบเพราะเรื่องนี้เคยเทศมาในสมัยที่เป็นนักเทศเขาไม่ได้ตัดบทให้มันสั้นแบบนี้การทําแบบนี้เป็นการทําลายความดีองค์ของสมเด็จพระจินสีพรรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจา้าที่พระพุทธเจา้าทรงตัดว่าศาสนาของตถาคต ที่จะหมดที่จะสลายไปจะเสื่อมไปไม่จะใครคขึลูกของทถาคตเขตนเองตอนนั้นท่านตัดไว้ฟังไว้แล้วอ่านแล้วก็คิดไม่ออกมาตอนเจอหนังสือที่เขาลอกบาลีมาแล้วก็ตัดตอนที่สําคัญสําคัญที่งตอนนี้คิดได้คิดได้แล้วว่านี่ศาส,สนาขององค์สมเด็จพระประทีบแก้วถูกบัญทอนลิตรรอมบาสมาก เป็นนั้น่าเล่าเรื่องกันต่อไปเมื่อท่านจัดแจงเรียบร้อยแล้วพระมหาชนกก็ลามันดาเพื่อจะเดินทางพระมันดาก็ให้พรมาขอเจ้าจนเดินทางด้วยสวัสดิภาพจะคิดอะไรก็เจ้าได้สมความปรารถนามันดาพระอะไรมันดากล่าวว่าเจ้ามาหาชนก พอเมื่อพระราชมันดาให้พรแล้วก็แถมท้ายว่าเจ้าจงอย่าจองเวรจองกรรมนะลูกนะเรื่องการจองเวรจองกรรมเป็นของไม่ดีสมบัติเมื่อมันเสียไปแล้วก็แล้วกันไปเถิดเรามีกินมีใช้พอสมควรก็พอแล้วพระมหาจนนกจึงกล่าวกับมันดาเพียงเท่านั้นว่า อยากจะเดินทางไปเพียงเที่ยวเดียวเพื่อเป็นการเปิดหูเปิดตาและเป็นการฝึกฝนสมองของตนเองและจะขอไปเพียงครั้งเดียวเท่านั้นไม่ไปหลายครั้งถ้าว่าอย่างนั้นนะเขาว่าอย่างนั้นนะในขณะที่ท่านพระมหาชนกจะลงเรือเดินทางไปค้าขายเพื่อไประยัสวรรณภูมิ ก็เป็นเวลาพอดีกับที่พระเจ้าโปราชนกซึ่งเป็นพระเจ้าอาซึ่งยึดพระนครไว้ได้กำลังประชวนหนักตอนนี้ขอพักหนังสือเขาไม่โชคเราวขอเล่าเรื่องพอที่จะจำได้ว่าขณะที่พระมหานกลาพระมันดาเตรียมการลงเรือในคราวนั้นก็ปรากฏว่า ถ้าเรือที่จอดมันเป็นหาดทรายชายทะเลก,ก็เป็นธรรมดาย่ <c oughs> อมมีหาดทรายเวลานั้นก็เป็นเวลาที่กำลังก้าทิกใกล้เห็นวเป็นเวลาใกล้เที่ยงถ้ามหาชนกลงเรือจะลงเรือพนดีเป็นการมาเอิญจริงๆมีพระบจัจจกก็พระเจ้าองค์หนึ่ง ท่านเดินมาระหว่างกลางแดดจัดนี่หนังสือไม่มีไม่ร่วเขาไปทิ้งที่ไหนนักปราชญ์พวกนี้จังไรจริงๆอย่างนี้เป็นการบันรอนความดีของพระพุทธศาสนาแต่ใครเป็นคนแปลม,มานี่กขไม่อยากจะบอกชื่อเพราะเรื่องนี้เคยเทศขณะนั้นเองพระมาหาจนก เห็นพระประเจกพระเทเจ้าท่านไม่มีรองเท้าแล้วก็ไม่มีร่มท่านเดินมาร้อนทั้งข้างล่างและข้างบนท่านก็คิดในใจว่าพระประเจกพระเทเจ้าท่านมีความลำบากแต่ท่านเองก็มีรองเท้าคู่เดียวที่กำลังสวมมา แล้วมีก้มร่มกันแดดแต่คิดว่าถึงกระไรก็ดีถึงแม้จะเป็นรองเท้าใช้แล้วก็ช่างเถอะยังมีประโยชน์แก่พระบะเจกพระพุทธเจ้าจึงได้ถอดรองเท้าเช็ดให้ดีสะอาดแล้วจึงได้นำร่มกับรองเท้าเข้าไปถวายพระบะเจกพระพุทธเจ้าเมื่อพระบะเจกพระพุทธเจ้ารับรองเท้าสวมแล้วกางร่มแล้ว พระมหาชนกก็กราบลงไปแทบเท้าของท่านถ้ะตั้งสัตยาดิฐานคือขอพอรว่าทำใดที่พระผู้เป็นเจ้าเห็นแล้วขอกระผมได้เห็นทำนั้นได้เถิดก็รับพระบาเจกระพได้เจ้าว่าให้พรว่าเอวังโหตุ ซึ่งแปลเป็นใจความว่าเจ้ามีความปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสงความปรารถนานี่บาลีเขามีไว้ตอนนี้แต่ว่านังเสือ่มนี้ไม่มีมันน่าคิดทําไมฉันไม่ชอบริตรอนคําสอนถ้อยคําขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซงก็ไม่รู้น่าลัวจะตั้งใจทําลายาศาสนาขององค์สมเด็จพระบรมครู ยาเจรู้นักว่านักปราชสมัยนี้มีมันสมองไปอะไรกันไปเขาเล่าเรื่องต่อไปหลังจากที่ออกเดินทางคือลงเรือแล้วลาพระบัจเจยพระเจ้าลงเรือไปแล้วก็ปรากฏว่าในทะเลมือเห็นน้ํากับฟ้าฝั่งมองไม่เห็นเดินทางไปได้ประมาณเจ็ดวันเรือก็ประสบเข้ากับมรสมอย่างหนัก เวลานั้นน่ากลัวกรมอุตุยังไม่มีขนสุดท้ายเรือที่มันทุกสิ่งค่าไปโดยสารและโดยสารมาก็อับปางลงถ้ำกลางเสียงร้อยคงครางขมดาประชาชนที่กลัวตายแต่ว่าพระมหายนกไม่ได้มีการเข้าค้ำโคลนดิ้นรนหรือบ่นว่าลำบากแต่ประการใด พยายามมาตัวรอดโดยคิดเสว่าถ้ายังไม่ถึงที่ก็ยังไม่ตายจึงได้จัดแจงแต่งตัวกินอาหารให้มันอิม่มโดยเฉพาะอย่างยิ่งใช้น้ำตาลใส่กรดผสมกับน้ำผึ้งนี่หนังสือนี้ก็ไม่มีถ้าไม่ไปตัดทิ้งเขาก็ไม่ทราบท่านใช้อาหารกับน,น้ำเพื่อเอาน้ำตาลใส่กรดน้ำผึ้งคร้าวันแล้วกินจนอิม่ม แล้วก็นุ่งผ้ารัดให้แน่นชุบน้ำมันชุบน้ำมันอบบ้าผ้านะชุบไปในน้ำมันนะเพื่อให้น้ำมันกันน้ำไม่น้ำทำให้ผ้าหนักได้แล้วก็ยืนอยู่ข้างเสาก,กระโดงเมื่อเรือโครงเคลงใกล้จะคว่ำท่านธรรมหาชนก ก็ขึ้นยอดเสากโดงพอเรือล่มลงก็โจรจากยอดเสกดากรโดงห่างจากที่จะถูกกําลังเรือจมไปได้หมายความไอทถ้าหากว่าโดดมาใก,กล้น้ํามันจะโดดเรือใหญ่ถ้าน้าโดดก็จะจมไปตามเรือท้าโดดไปได้ไกลมากพยายามว่ายน้ําให้ไกลที่สุดที่จะไกลได้ ตามท่องเรื่องท่านดะบบุไว้วา่าพระเจ้ามหาชนกกำลังกำหนดเดินทางที่จะไปเมืองนิสมิทิลาอยู่แล้วเวลานั้นกำลังมุ่งหน้าจะไปเมืองเมืองมิถิลาไปเมืองของพระราชวิดาก็พอดีเรือมาล่มเสียก่อนเพราะว่ามีกำลังแต่เพราะอาศัยที่ท่านมีกำลังมากโดนหางจากที่เรือจมไปประมาณทั้งสิบห้าวา เนึ่งเส้นกับสิบหน้าวานี่ไปอำนาจเขาโพธิสัดนับว่าเป็นนิยทานที่ไกลามากนับตั้งแต่นั้นมาท่านกบพยายามว่ายน้ำต่อสู้กับคลื่นต่อสู้กับลมมรสุมอยู่คลื่นใหญ่โยนตัวกระแทกไปกระแทกมาแต่เทว่าท่านไม่กล้าเข้าไปใกล้ภูเขานะต้ังสือนี่ทำลุ่มล่ามฉบกล หมายความว่ายน้ําอยู่อย่างนั้นประมาณสิบห้าวันอืมเอาเสือนี่ในขณะที่ว่ายน้ําอยู่นั่นเองก็พอดีพระเจ้าโพลชนกซึ่งครองราชสมบัติอยู่ที่เมืองกรุงมิถิลามหานครก็เสด็จสวรรคตปรากฏว่าพระเจ้ามหาพระมหาชนกว่ายน้ําอยู่อย่างนั้น วันหนึ่งตอนนี้หนังสือนี่ไม่มีเหมือนกันแม่หนังสือนี่เลอะเทอะมากถ้านเหนหน้าขึ้นไปดูาอากาศเห็นพระจันทร์เต็มดวงคิดว่าวันนี้เป็นวันเป็นวันอุโมโถส์จึงได้เป็นดามอมน้ำแล้วก็บ่นปากกันเศษอาหารที่มีอยู่ สมเด็จพระพรมครูคทรงตรัดว่าพระมาหาสนุกตั้งใจสมาทานอุโบสถศีลความจริงอุโบสถนี่ไม่ต้องไปหาพระก็ได้ถ้าตั้งใจรักษามันก็ได้นี่เล่าเรื่องต่อไปเมื่อเจ้ามา,มาเมื่อพระมาหาชนกไม่ในมิตรอีกมีการทอถอยพยายามไหวน้ำกระเสือกระสน ื่อรอความตายมันจะตายหรือไม่ตายก็ช่างถ้ายังไม่ตายก็ไหวมันไปถ้าแต่จะตายเมื่อไหร่ก็เชิญตายท่านกล่าวว่าไหวน้ําอยู่อย่างนั้นประมาณได้เจ็ดวันในวันที่เจ็ดเป็นกําหนดวันุโบสถท่านก็พยายามสมาทานุโบสถด้วยการที่กำลังไหวน้าอยู่อย่างนั้นแล้วก็ลอยคออยู่ในทะเลนั้น โดยอำนาจบุญบารมีแต่ปางก่อนที่เคยบำเพ็ญบารมีมาเป็นเหตุให้นางมณีมิขรามีความเล่าร้อนจะต้องมาช่วยเพราะว่านางมณีมิขลานี่เป็นเทวดา้รกษาสมุทรซึ่งท้าวเวสวรรณบังคับว่าถ้ามีคนมีบุญญาธิการ เกิดการอับปางในมหาสมุทรถ้านางมณีมิขลาไม่ช่วยนางมณีมิขลาจะมีโทษในวันนั้นถึงเป็นวันมหาอุโบสถนางมณีมิขลากําลังเพลินอยู่กับเพื่อนในสวนของพัะเาวสุวรรณแต่ถ้าว่าวันนั้นนึกกันมาได้ไว่าเอ๊ะนี่เราเผลอไปเจ็ดวันมีใครบ้างหรือไม่ที่มีบุญญาธิการ ที่มีความอับปางอยู่ในมหาสมุทรถ้าบังเอิญมีเราไม่ไปช่วยท่านเราจะถูกลงโทษอาราบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านวันนี้ยังพบกันนางมณีไม่ขลาไม่ได้เพ้าหมดเวลาเสร็จแล้วก็ต้องขอลาก่อนเอาไว้พบก,กันวันต่อไปขอความสดสวัสดิพ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่้นพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี